ผมดูจากลุคคุณเนี่ยคุณดูแบบว่าแต่งตัวเป็นเหมือนกันนะ
ครับ
ชอบแต่งตัวเหมือนกันใช่ไหม
พองูปลา
ชอบสไตล์ไหนชอบสไตล์ไหน
ผมก็ง่ายๆเสื้อยืดกางเกงยีนบางทีก็สแล็กแล้วก็
อืม
รองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่ง
งั้นวันนี้ที่เราดูไว้นะกันเรานึกถึงยุค 90 มีความเรโทรกันน่าจะแบบไปได้
อ่า ครับ
ตะวันฉายซ้ายดาราเอ้ยทำไมซ้ายดาราฮะ
ครับผม ชอบต่อยดาราครับ
เว้ย ผมลาแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ทำไมถึงซ้ายดารา
<laughs> ถนัดซ้ายครับแล้วก็ต่อยมวยอะไรเงี้ยก็แฟนคลับเขาเรียกแล้วก็ผู้สื่อข่าวเขาเรียกอะไรเงี้ยก็ติดปากครับ
อืม อ่า หน้าหล่อแหละ
ไม่ครับ
หล่อนะผมว่า คือตะวันฉายเริ่มต่อยมวยตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกกันดีกว่าเนาะการต่อยมวยตั้งแต่เมื่อไหร่
<laughs> ครับครับผม ผมเริ่มชกมวยตั้งแต่7 ขวบครับ
บอกได้ไหมว่าไฟท์หนึ่งต่อยได้เงินเท่าไหร่
เอาไฟต์แรกเลยนะผมตอน7
ไฟท์แรก
ขวบผมต่อยครั้งแรกไม่มีค่าตัวต่อยมวยเป็นบาร์คล้ายต่อยโชว์ฝรั่งอะไรเงี้ย
อ่า
เดินทิปได้700-800เลยนะเดินทิปได้เยอะแต่ไม่มีค่าตัวไงต้องเดินทิปถ้าฝรั่งไม่มีก็ไม่ได้ตังค์
อืม อ่า
ก็ดีใจนะตอนเด็กๆก็ได้มีเงินกินขนมอะไรเงี้ยครับ
ก็โอเคนะต่อยเล่นๆแป๊บๆได้เงินเพราะว่ามาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ที่นี่ฮะใส่รองเท้าแพงขนาดนี้ใส่ทองเส้นใหญ่ขนาดนี้
เข้าไปลองแล้วก็ออกเลยครับถ่ายรูป
<laughs> แล้วอย่างนี้กันดูแลตัวเองยังไงที่แบบใช้ชีวิตที่แบบต้องแบบผ่านหมัดผ่านแข้งผ่านอะไรมา
คือว่านักมวยเนี่ยต้องหนึ่งเลยต้องมีวินัยอดทนมีดูแลตัวเองสำคัญมากเรื่องการดูแลเพราะเราใช้ร่างกายในการหาเงิน
ใช่ อืม
ครับก็สำคัญมากเรื่องการกินไม่ว่าการฟิตซ้อมการพักผ่อนคือว่าต้อง เต็มร้อยทุกอย่างครับ
ตลอดทั้งปีเลยไหมเรามีช่วงพักช่วงอะไรไหม
ใช่ครับ ถ้าช่วงชกเนี่ยคือทุกอย่างที่แบบเราเคยเที่ยวเคยเล่นอะไรเงี้ยเราจะหยุด
อืม
มุ่งมั่นแต่กับการซ้อมโฟกัสเรื่องซ้อมมวยอย่างเดียวครับแต่ถ้าต่อยเสร็จที่นี่ก็เราก็ สบายรีแลกซ์
ก็ ก็จะมีช่วงพักสมมติแบบอ่ะต่อยไฟต์หนึ่งก็ต้องซ้อมล่วงหน้าประมาณกี่เดือน
โอ้เกือบ2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับผม
ใช้เวลาไฟต์หนึ่งมา2-3 เดือน
ครับผม
ก็อาจจะได้พักสักเดือนหนึ่งถึง
อาทิตย์เดียวพอ
อาทิตย์เดียวเหรอจริงเหรอ
<laughs> อาทิตย์เดียว10 วันเนี่ยประมาณ10 วันนะให้เต็มที่อ่ะเพราะลูกพี่ให้พักแค่7 วันเนี่ยผมยิงยาวไปนิดนึงเลทหน่อยผมเลทหน่อย
อ่า แปลว่าโอ้โหร่างกายต้องแบบว่าตลอดเวลาจริงๆนะ
ใช่ครับต้องทำร่างกายรอไว้เผื่อเขามีคิวชกขึ้นมาเงี้ยเราก็ต้องเตรียมร่างกายก็แต่ว่าไม่ถึงกับซ้อมหนักขั้นรายการไม่คือวิ่งทุกวันวิ่งบ้างอะไรบ้างเล่นกล้ามนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
อืม อ่าอะไรสำคัญสุดในการดูแลตัวเอง
การกิน
การกินใช่ไหม
การพักผ่อน อู้หลายอย่างครบถ้วนหมดเลยการฟิตซ้อม
<laughs>
ต้องหลายอย่างครับต้องเตรียมตัวทุกอย่างเลย
ซิกแพคอะเทคนิคมีเทคนิคไหม
โอ้ ซิกแพคก็
คนอยากมีซิกแพคกันอะ
เขาพูดง่ายๆเป็นกล้ามที่เล่นยากที่สุดสำหรับคนที่ไม่เคยมี
อืม
มันขึ้นยากถ้าหยุดไปนานก็ตอนนี้เริ่มไม่มีแล้วเพราะหยุดหลายวัน
พูดถึงการดูแลตัวเองไปแล้วเราอยากรู้ถึงเรื่องนี้มั้งเรื่องแบบการแต่งตัวอะไรเงี้ยเพราะผมดูจากลุคคุณเนี่ยคุณดูแบบว่าแต่งตัวเป็นเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ชอบแต่งตัวเหมือนกันใช่ไหม
พองูปลาแต่งไปดูอะไรมั่งก็พอเอามา ใส่บ้างอะไรครับ
ชอบสไตล์ไหนชอบสไตล์ไหน
ผมก็ง่ายๆครับเสื้อยืดกางเกงยีนบางทีก็สแล็กแล้วก็
อืม
รองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่งแล้วก็แต่งตัวง่าย
อุ้ย แต่คุณต่อยมวยแบบเงินล้านอย่างนี้แบบ ต้องเป็นแบรนด์เนมไหมปกติชอบหรือว่า
ๆ ก็มีแบรนด์เนมนิดนึงนิดหน่อยครับนิดหน่อยก็มีบ้างก็ชอบเหมือนกันครับ
ประมาณไหน อืม แล้วทรงผมอะไรเงี้ยฮะประมาณไหน
ก็ผมชอบตัดผมแบบ ก็ได้ลองทรงสามารถใส่ mullet ล่าสุดนี่จะไว้ลากไสตอนแรกผมไว้ยาวผมซ้อมมวยแล้วเพราะมันคันมันแบบแทงคออะไรเงี้ยออกมันย้อยย้อยเลยบอกช่างตัดออกเลย
อ๋อ <laughs> งั้นวันนี้ที่เราดูไว้นะการแชร์กันก่อนแล้วกัน
อืม
เรานึกถึงยุค 90 มีความ
อ่า
retro feel แบบอาจจะเป็นชิ้นยีนหรือว่ามีแจ็คเก็ตดำๆ
ครับ อืม
look แบบล็อกๆหน่อย
ครับ
เท่ๆหน่อยเราว่ากันน่าจะแบบไปได้แล้วก็ผมเราอยากได้คือตอนนี้ยุคมันกลับมามีความแบบ
ได้ ได้ครับ
mullet ก็มาเนาะไว้ลากทรงลากไสเดี๋ยวเพื่อลองดูว่าได้ประมาณไหนบ้าง
อืมครับ ครับ ได้ครับ
พร้อมไหม
แต่พี่จัดการให้ผมเลยกัน
ขออนุญาตนะฮะไปเดี๋ยวเราไปสระผมแล้วก็เปลี่ยนทรงผมกันดีกว่า
ครับผม ได้ครับผม
อันนี้พี่โปนะครับผมเป็น
โปรครับ
hair stylist <laughs> ของเราในวันนี้ คือลุควันนี้ครับพี่โปจะเป็นสไตล์แบบว่าร็อกหน่อย
ครับ อ่าฮะ
เรโทรนิดนึงอะไรมีความแบบหนังหนังยีนยีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเราอ่ะเห็นว่าผมของกันอ่ะมีแบบมีโครงของ mullet มาอยู่
ครับ
เลยอยากจัดแบบ mullet แบบเท่ๆอะไรเงี้ยพี่โปมีไอเดียยังไงบ้าง
อ่าฮะ เพราะว่า สำหรับ mullet ที่เป็นแบบ 80 90 mullet สมัยเก่าจะค่อนข้างหนามากแต่สมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีความบางขึ้นนิดนึงมีความพริ้วของข้างหลังมากขึ้น
ครับ อ่า ครับ
ด้วยความที่ข้างหลังตอนนี้มันมาค่อนข้างยังสั้นอยู่
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ก่อนเราจะเอาข้างๆแค่ part เนี้ยออกก่อนคราวนี้มันจะดูเป็นเหมือน
อืม
little mullet แล้ว
อ่า
แล้วเราเลี้ยงยาวแล้วเราเอาข้างบนมาเชื่อมกับข้างๆเพื่อให้ตรงเนี้ยไม่ได้ดูเป็นก้อนเหมือนกับปะนิดนึงให้ดูชี้ออกมาเพราะผม
เพราะ บางทีบางคนไปตัด mullet แล้วจะแบบแบ่งเป็น3 part อย่างนั้นเลย่นะ
แบ่งใช เพราะเนี่ยผมเขาค่อนข้างชี้และเส้นตรงเก็บทรงเข้าไปเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะดูสั้นแต่เราเหลือข้างหน้าไว้ความยาวเพื่อแบบให้มี
ครับ
texture นิดนึง
โอเค
แต่ข้างหลังอ่ะมันมาเชื่อมกันมันจะเป็นลายแบบ mullet curve อย่างนี้
อ่า
เพราะว่าอย่างนี้
เข้าใจไหมครับกัน ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจ mullet curve
<laughs>
แต่เอาแหละผมว่าดีอ่ะผมฟังแล้วผมว่าโอเค
ครับ
คุยเรื่องต่อยมวยต่อแล้วกัน
ครับ
ปกติเราแบบต่อยอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามีไฟท์ไหนในความทรงจำเราไหมที่แบบชอบมากแบบประทับใจตลอดอะไรเงี้ย
อืม ก็เป็นไฟท์ที่เคยต่อยเดิมพันกับกุหลาบดำ6 ล้าน
6 ล้าน
6 ล้านบาทครับเดิมพันข้างละ3 ล้าน
ใครชนะได้6 ล้าน
ผมชนะครับ
เชี่ย
มันเป็นไฟท์ที่ภูมิใจคือคนทั้งค่ายเนี่ยเขารวมตังค์มาเล่นกับผมคนเลย
อ๋อเหรอ
ทั้งค่ายเนี่ยคือเชื่อใจผม
ก็เลยรวมๆแล้ว6 ล้าน
ครับ
โอ้โห เออสุดยอดว่ะ แล้วพอมาต่อยวันอย่างเงี้ย
ครับ
ความต่างกับมวยไทยเป็นไงบ้าง
อ๋อมันต่างค่อนข้างเยอะเพราะว่ามวยเนี่ยขึ้นไปไม่มีคนไหนเป็นต่อไม่มีคนไหนเป็นรองคือว่ามีแต่คะแนนใครทำคนทำคนไหนทำได้ก็ได้คะแนนชนะไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็นวมเล็กเปลี่ยนนวมแบบนวมเล็กเวทีไม่มีเชือก
เออเป็นไงบ้างเวทีกลงแล้วก็นวมจะเหลือแค่แบบนิดเดียวอย่างเงี้ยเจ็บกว่าเดิมไหมหรือว่ามันกว่าเดิมหรือยังไง
ครับ นิดเดียวครับ ไม่เจ็บอะโดนโป้งเดียวหลับเลยครับ
<laughs> เราน็อกเขาเร็วสุด
ยกสามโอ้ยน็อกยกหนึ่งยกสองยกสามน็อกได้หมดเลย
ยกหนึ่งก็เคยน็อกเลยใช่ไหม
เคยน็อกยกหนึ่งครับ
เออมันแบบมันได้นะ
ยกหนึ่งประมาณนาทีนิด
นอกจากตอนแข่งแล้วตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ
เราดูแลตัวเองยังไงหรือใช้ชีวิตยังไงอะไรบ้าง
ก่อนออกไปซ้อมผมก็ อาบน้ำก่อนอะไรก่อนเงี้ยเพราะว่าจะมีการปั้มเข่าอะไรเงี้ยเราต้องมีกลิ่นตัวที่หอมนิดนึงครับ
เหรอ
ครับ
คู่ซ้อมเราจะได้แบบไม่รังเกียจเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ บางคนผมเราปั้มเขาเจอคนมีกลิ่นตัวเงี้ยโอ้โหเราก็ไม่อยากปั้มแล้ว
ปกติทาครีมทาอะไรบ้างไหมปกตินักมวยไม่ค่อยเนาะ
โอ้ผมก็ช่วงหลังเริ่มทาผมดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะหน่อยครับ
จริงเหรอ แล้วเราใช้อะไรฮะ
ก็ ผมใช้ของทอสคูครับอันนี้ฉีดตัวอันนี้ทาโคโลน
ครับ อ่า
มันเป็นแบบเย็นๆครับมันเย็นแล้วก็หอมแบบกลิ่นสปอร์ตนะพี่
ครับ ครับ
เฟสอะชอบผมชอบครับ
และอันนี้ผมก็ใช้อยู่ครับ TROS Coolsport Roll-On ครับ มันเหมาะกับคนที่มีเหงื่อเยอะเหมือนผมครับคือแบบว่าใช้แล้วเย็นแล้วก็สดชื่น จะซ้อมมวยจะซ้อมหนักแค่ไหนก็มั่นใจครับผมก็สบายใจคู่ซ้อมด้วยเพราะมีกลิ่นหอมครับ
พูดขนาดนี้นะผมพูดนะกันพี่โปไม่มีเขาไม่มีเราเทปนี้นะต้องให้เขานะ
กลิ่นสดชื่น
ขอแล้วครับอุดหนุนกันเยอะๆนะฮะจะได้มีเราต่อๆไปในหลายๆเทปนะฮะ <laughs> อยากอยู่ในวงการมวยไปอีกปกติเขาอายุประมาณเท่าไหร่
ก็
30อะไรเงี้ยนะ
บางคนก็อายุเยอะก็มี35 36ก็มีครับที่เป็นแชมป์โลกก็มีอยู่ที่การดูแลตัวเองครับสำคัญมากบางคนไม่ดูแลตัวเองอย่างเงี้ยเพราะว่าเราใช้ร่างกายในการหากินเราต้องดูแลตัวเองพิเศษครับถึงจะอยู่ได้นานครับ
อืม แล้วนอกจากเวลาต่อยมวยที่ปกติก็จะต่อยประมาณปีหนึ่งก็สัก 3-4 ไฟต์อะไรเงี้ยที่เป็นไฟต์ใหญ่ๆอะเนาะ
ครับ ครับอ๋อช่วงพักผ่อนใช่ไหม
งานอดิเรกทำอะไรบ้างอะ
ผมก็นั่งเล่นกีตาร์กับเพื่อนอะไรก็นั่งเล่นกับเพื่อนอยู่เพื่อนนะแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างพักผ่อนร่างกายอย่างเงี้ยครับ
สไตล์แบบไหนแคมปิ้งอะไรเงี้ยไหมทะเลภูเขาหรือเมืองดีกว่า
เที่ยวในเมืองบ้างต่างจังหวัดก็นานๆทีเงี้ยครับนั่งชิลฟังเพลงสบายๆ
อ่า ปกติการแบบเล่นต่อยมวยเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้วนอกเหนือจากนั้นอะในชีวิตอะมีแบบเป็นแฟนกีฬาอะไรหรือเชียร์กีฬาอะไรทีมไหนไหมฮะ
อืม อืม ตอนนึงก็บอลก็ชอบนะแต่ว่าไม่ได้โฟกัสชอบมากอะไรขนาดนั้นครับ
ครับ
แต่ผมรักลิเวอร์พูลครับผม
เอ้ยอยู่กับบริษัทนี้ได้แต่อยู่กับผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่
<laughs>
<laughs> ดูบ่อยไหมฮะ
ไม่ค่อยบ่อยแล้วแบบพวกลีกใหญ่ๆชนกันเงี้ยจะดูแต่ถ้าธรรมดาก็ไม่ค่อยดูครับ
อ่านี่แบบ นัดใหญ่ๆ
ครับผมเพราะเพื่อนถ้าทางค่ายผมเนี่ยเล่นบอลกันหมดเลย
เล่นบอลนี่คือเล่นกีฬาเหรอฮะ
ครับผม
ครับผม
พอเราเป่าแห้งใช่ป่ะครับ
ครับ
ปึ๊บ เอาลมเย็นอ่ะล็อกผมมันไว้ก่อนให้มันเป็นทรงก่อนแบบคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้เจล ของ TROS
นี่
มาเซตผมอีกทีหนึ่ง
เป๊ะมันดียังไงครับพี่
คืออันเนี้ยครับเขาเคลมว่ามันเป็น maximum hold ถูกไหมนั่นหมายความว่ามันจะอยู่ทรงได้นานขึ้นแล้วก็
อ่า
อยู่ทรงตลอดทั้งวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราทาให้ทั่วมือก่อน
เทคนิคนะนี่คือเทคนิคนะก็คือสมมติเราใช้เจลเนี่ยเอามาอย่าเอาไปลงหัวเลย
เอาให้ทั่วมือครับ อย่าเพิ่งไปลงหัวเลยแล้วเซต
เอามา
เสยขึ้นไปเลย
นะ เอ้ยผมว่าด้วยความยาวที่มันกำลังดีด้วยเนาะพอขึ้นไปมันเลยแบบ
ใช่มันอยู่ทรง
อืม
ไม่ต้องเยอะ ข้างหลังเราอยากได้ของเราเสยขึ้นมาให้หมด
อ่า
เอาตัวเนื้อเจลอะครับใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวลงมาเองของผม
ผมอยากได้มีความแบบ messy ยุ่งๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะให้รู้สึกว่าไม่ได้เราแบบไม่ได้ตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราอยากรู้เพิ่มกันคือเราอยากรู้ว่า
เมสซี่นิ่งนึง ตั้งใจ
ตอนแบบเป็นนักมวยอ่ะมันก็ต้องแบบเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักเพื่อไปแข่งให้แต่ตรงรุ่นเงี้ยใช่ไหมเคยแบบยากสุดหรือว่าหนักสุดที่ต้องเพิ่มหรือลดอะกี่กิโล
อืม ครับ ลดผมว่าลดเหนื่อยลดเคยลดสูงสุด10 โลครับ
10 โล
ครับ
ภายในกี่วันกี่เดือน
แบบเร่งด่วนก็2 อาทิตย์แบบมีมาตรฐานก็เดือนหนึ่งแต่2 อาทิตย์ไม่ควรครับเกือบตายผม
ทำยังไงตอนนั้นทำยังไง
อดข้าวไปอาทิตย์เลยลดไม่ดีครับ
อดข้าววิ่ง
คือว่าผมเตรียมตัวไม่ดีเลยต้อง คือว่ายังไม่มีความรู้เรื่องการลดน้ำหนัก
ครับฉะนั้นจริงๆแล้วการลดน้ำหนักที่ดีควรเป็นยังไงสำหรับคนดูที่แบบอยากลดน้ำหนักหรือว่าอยากแบบว่าคุมน้ำหนัก
เกือบตายครับ การกินนี่สำคัญครับ ตัดไขมัน ตัดอะไรที่แบบเป็นของทอดอะไรเงี้ยตัดไปเลยครับเน้นโปรตีนเน้นอะไรที่แบบว่ามันดีต่อร่างกายครับอย่าไปกินไขมันมากอย่าไปกินอะไรที่แบบว่าเป็นส่วนเกินอะข้าวตอนกลางคืนอะเพราะกินรอบดึกแล้วไปกินรอบดึกอีกรอบดึกอีกก็ขึ้นแน่นอนครับ
อืม อืม <laughs>
แล้วถ้าผมไม่มีรายการนี้ผมก็กินประมาณ5 มื้อครับ
5 มื้อ
<laughs> เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแล้วก็ก่อนนอนอีกรอบครับ
คือกินมื้อเล็กๆหรือว่ามื้อแบบ เอาเต็มเลย
เต็มแม็กทุกมื้อครับ
ตอนไม่มีแข่ง
ครับผม
ตอนมีแข่งก็ต้องคุมหมายถึง
ตอนมีแข่งก็จะคุมอาหารก็กินข้าวแค่มื้อเช้ามื้อเที่ยงก็กินขนมปังแล้วก็ตอนเย็นก็ตัด
ครับ
carb ไม่กินข้าวเลย
อ่า
กินปลากินโปรตีนเอา
อ่า
นี่คือในการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนลดแบบ
อืม
นักมวยครับ
กันตอนเนี้ยเราเห็นว่าแบบต่างชาติก็มาต่อยมวยไทยกันเยอะซึ่งกีฬาเนี้ยเราว่าเราก็เห็นต่างชาติก็เริ่มมาซ้อมที่ไทยมาแบบอยู่ค่ายไทยกันเยอะแล้วเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอืม
เริ่มแบบอย่างรายการวันเองอย่างเงี้ยก็แบบต่างชาติรัวๆเลย
ครับ ครับ
อยากรู้ว่าเวลาเราเจอคนไทยเจอต่างชาติต่างกันยังไงแบบไหนแบบทางมวยเข้าใจง่ายกว่า
ตอนนี้ต่างชาติคนไทยก็ไม่ต่างเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้คนต่างชาติเริ่มเรียนรู้มวยไทยค่อนข้างเยอะเพราะเขาศึกษามวยไทยเขาให้เกียรติมวยไทยมากต่างชาติเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากครับไม่น้อยไปกว่าคนไทยเลยก็ไม่ต่างเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าต่างชาติอีกหน่อยน่าจะเก่งกว่าคนไทยด้วยเพราะว่าเขามีวินัยอะ
อืม
เขามีวินัยในการซ้อมอะ
ถ้าเลือกได้ อีกสมมติอีก3 ปีข้างหน้าต้องต่อยกับคนไทยกับต่างชาติที่แบบเป็นตัวท็อปเลย
ครับ
อยากเจอประเทศไหนมากกว่ากัน
อยากเจอต่างชาติมากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่คนไทยมันไม่มีความเกรงใจอะ
ทำไมอ่ะ อ๋อถ้าเป็นคนไทยแบบรู้จักกันอะไรอย่างนี้
เราเต็ม ไม่อยากทำบางทีก็เห็นแล้วไม่อยากทำ
ไม่อยากทำ อันนี้ มาครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สไตลิสต์วันันี้พี่นกครับผม
บ
ครับผมสวัสดีครับ
ลุควันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะมันคือสไตล์แบบใช้คำว่าอะไรดีร็อกเหรอ
คีเซอร์ คีเซอร์บอยคีเซอร์
Geezer
บอย
Geezer boy แปลว่าหมายถึงว่า
เหมือนเป็นสไตล์
เป็น subculture แต่รวมๆก็คือเป็นแบบวินเทจเรโทร ninety อะไรประมาณนั้นผมว่าต้องมายีนว่ะเนาะเราทีเนี้ยเราอยากลองยีนมีกางเกงยีนตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่ตัวนี้ครับ
ได้นะ งั้นเรารบกวน กัน
ครับ
ลองเปลี่ยนกางเกงยีนให้เราก่อนแล้วกันได้เดี๋ยวชิ้นอื่นเดี๋ยวว่ากัน
ได้ครับผมผมไปลอง ครับผม
โอเค ก่อนนะฮะ มาเชิญเลยครับ ได้ไหมได้ไหม
ได้เลยครับพี่
เอวเป็นไงครับโอเคนะ
พอดีเลยครับ
ขาโอเค เสื้อข้างในเราสีดำเนาะสีดำน่าจะดี
สีดำครับ
เมื่อกี้เข้าไปยากไหมครับเข้าไปเข้าห้องน้ำยากไหม
นะครับ เราเปลี่ยนนี้เลยมั้งเสื้อ
เอ้ยเอาดิเอาดิ
เข้ายาก
โอ้โห
ขอเติมน้ำหอมหน่อย
เอ้ยโอ้โหคุณ
ผมไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยวันนี้ขอนิดนึง
เข้าลูกค้าเองด้วยลูกค้ารักตายแล้วเอ้าโอ้โห เป็นไง
ชื่อ
เฮ้ย โอเคตอนนี้ก็เสื้อยืดกางเกงมาแล้วเดี๋ยวตัวนอกเราอยากลองแบบ
ครับ
total jean ก่อนเนาะเดี๋ยว
ได้ครับ
นี่แล้วกัน พี่มาผมฟังนะครับ
ได้ครับ
ก็คือเป็นลุคแบบยีนทั้งตัว
อืม
มา แขนมาครับ อีกข้างครับ
เหมือนใส่เสื้อคลุมก่อนต่อยมวยเลย
<laughs> เปิดเพลงด้วยไหมเฮ้ยได้นะ ก็เท่ดีนะ รองเท้าไหมรองเท้าหัวกลมดีกว่าเนาะหัวกลม
กลมก็ได้ครับ
อ่ะหัวกลม
ไม่เคยแต่งเท้าหนังนี่เลย
เราจับข้างหลังให้เราจับข้างหลังไว้ใช่แล้วเราดึง นั่นแหละง่าย ลง
คุมเลยนะ
ใช่คุมเลย โอเค ผ้าพันคอหน่อยไหมลุคแบบตอนนั้นสีอะไรดี ผมขอเทียบ
ได้
กันเราขอลองกับขอถอดตัวนอกนะครับเดี๋ยวขอลองกับแจ็คเก็ต
ได้พี่
มาขอเป็นแจ็คเก็ตดำนี่เลยแล้วกันหนังๆ ฝากครับ
อืม
เฮ้ยเท่ว่ะ ได้นะเข็มขัดดีกว่าเข็มขัด เข็มขัด ผมว่าผ้าพันคอออกดีกว่า อึ๊บคืน
อืม
หรือมาคอดิ
คอก็ได้นะครับ
ขอลองนะ คอก็เท่นะ
ขอประเทศ
เฮ้ยผมว่าประมาณนี้ได้แล้วแล้วก็โทษนะเราขอลองนี้เดี๋ยว ประมาณนี้พี่มาว่าไงครับพี่นกว่าไง โอเคนะไปงั้นเราไปถ่ายรูปโฟโต้ชูตกันดีกว่าไปลุยครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับผม
ลองแบบเต็มตัวแบบสมมติอาจจะแบบปล่อยๆนิดๆเบาๆอะไรเงี้ย สมมติเหยียบอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่แบบเท้าหนึ่งใกล้แล้วก็ มันจะก้าวไปอีกเท้าหนึ่ง เป็นไงการวันนี้
ครับก็ไม่เคยแต่งตัวสไตล์นี้เลย
<laughs> แน่นได้ข่าวว่าแน่นมาก
ครับครั้งแรกในชีวิตเลยผมแต่งตัวสไตล์นี้
คือลุคนี้เนี่ยก็จริงๆมันก็แล้วแต่จะเรียกนะมันก็รวมๆแหละก็
ครับผม
rockabilly
อืม
vintage
อืม
ninety
อืม
dresser boy อะไรเงี้ยแล้วแต่จะเรียกแต่ว่ารวมๆก็ชุดหนังอะเอางี้กันยีนกับหนังแล้วว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่าใส่ลำบากหน่อยอยากเท่ก็ต้องแบบนิดนึงอาจจะเหมาะกับการไปออกงานหรือแต่งตัวไปไหนมาไหนเท่ๆอะไรเงี้ยเราว่าก็ดีครับแล้วก็ลุคนี้เราว่าคนที่สายล็อกน่าจะชอบแล้วก็รวมถึงทรงผมที่เป็นแบบ
ครับผม อืม ครับ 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 อืม อ่า
mullet ย้อนยุคนิดๆด้วยถึงจะไม่เซ็ตแบบเนี้ยมันก็ยังปล่อยตกๆอะไรก็ยังดูดีอยู่
อืม ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
นี่ก็โอ้ได้เรียนรู้การแต่งตัวหลายๆอย่างเลยพี่แมทให้ผมโอ้โห
<laughs> เราเห็นตอนแบบตอนโพสต์แบบ เกรงๆนะตอนแรกๆหลังๆนี่พิ้วตอนถ่ายกับผมนี่คุณพิ้วมากคุณทำไมต้องมีคู่แข่งเหรอหรือยังไง
เกินครับ ไม่ครับมีตัวอย่างครับผม
นั่นแหละครับรวมๆก็อยากชวนทุกคนมาลองหาสไตล์ใหม่ๆรวมถึงอันนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่เราเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนนะอาจจะเคยเห็นลุคนี้แล้วก็อยากลองแต่งตามไม่รู้จะเริ่มยังไงก็เริ่มจากอะไรแบบนี้ก็ได้ครับก็ฝากด้วยสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อๆไปอยากเห็นใครมาบ้างก็คอมเมนต์มาได้อยากเห็นลุคไหนคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆครับจะได้จัดให้ทุกคนตามนั้นเลยวันนี้ขอบคุณตะวันฉายมากครับขอบคุณกันครับเจอกันวีคหน้าครับผม
ครับ ครับผมครับพี่ครับผมครับ